สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือพระพิฆเนศเปิดดวงความรักสำหรับราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง วันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตก แอดมินดูแล channel จะแนบมาให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆพิเศษอื่นๆอีกมากมายและขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง ขอองค์พระพิฆเนศเปิดดวงความรักให้กับชาวราศีกันย์รับชมได้ทุกศาสนานะ เพียงแค่หนนี้ผู้อ่านอัญเชิญองค์พระพิฆเนศท่านมาเป็นประธานในการเปิดดวงชะตาความรัก ขอองค์พระพิฆเนศเปิดดวงความรัก ให้กับ ราศีกันย์ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง เอาละค่ะไหนดูซิอืม New Energy การเริ่มต้นใหม่ New Love Life New Beginning หรือ มีเกณฑ์ว่าจะได้รับข่าวสารข่าวดีบางสิ่งบางอย่างด้วย Election ขออีกหนึ่งใบค่ะ อืม Fulfillment เรียกได้ว่าอะไรที่อธิษฐานหรือ เอาง่ายๆก็คือ dream come true ฝันที่เป็นจริงนะสิ่งที่คุณเคยขอสิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งที่คุณเคยตั้งจิตอธิษฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่าบอกเลยว่าเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่คุณจะได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณคาดหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่รอคอยอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นนะคะ positive outlook นะคะ การมองโลกในแง่ดีแง่บวกของคุณมันยิ่งส่งเสริมให้คุณน่ะประสบความสำเร็จนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะดังนั้นสิ่งต่างๆที่เข้ามานับจากนี้มันจะเป็น positive positive vibration คุณมีเกณฑ์มีทริปการเดินทางการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศประเทศใกล้ๆหรือจังหวัดใกล้ๆคุณมีเกณฑ์นะคะและมีเกณฑ์อาจจะได้นะคะไปกับคนรู้ใจหรือคนรู้ใจเดินทางมาหาแล้วก็ไปใช้เวลาแบ่งกันออกทริปท่องเที่ยวร่วมกันนะคะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกสบายใจแฮปปี้มีความสุข หรืออาจจะมีใครบางคนเดินทางมาหาคุณแบบเซอร์ไพรส์ คนคนนี้คุณอาจจะไม่คิดว่าเขาจะเดินทางมา แต่เขาจะเดินทางมาหาคุณด้วย เรียกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างจะรอเซอร์ไพรส์คุณอยู่นะคะ แต่มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่คุณนะคะ เคยคาดหวังอยากที่จะให้มันเกิดขึ้น คาดหวังว่าสักครั้งในชีวิตขอได้รักที่ดีที่สุด ขอให้ได้พบรักนะคะ ราวกับปาฏิหาริย์คุณก็จะได้แบบนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องงานเงินไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ราศีกันย์การงานการเงินเดือนพฤษภาคมทุกอย่างยังเป็นไปได้ด้วยดีนะ ยังมีเงินใช้จ่ายหมุนเวียน แต่ว่าคุณจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ต่อยอดจากสิ่งเดิมนั่นแหละ แล้วมันจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเดียวโดดเด่นเลย คือว่าค้าขายออนไลน์ดีทีเดียวนะคะ Energy การ communicate อยู่ตรงนี้นะคะ ยิง ad ยิงไลน์ทำทำอะไรได้ทุกอย่างทำไปค่ะนะคะ เพราะว่าราศีกันย์เป็นนักสู้ตัวยงอยู่แล้วนะคะ Energy Fulfillment ขึ้นหรือคือหรือว่า Energy Nine of Cup บอกแล้วว่า ความรักของคุณนับจากนี้ คุณจะเจอคนที่เข้ามาแล้วอะนะคะ คือคนที่ทำให้ชีวิตของคุณอ่ะมันมั่งคั่งอบอุ่นอุดมสมบูรณ์ต้องบอกว่าแบบนั้น นะ ส่วนคนมีคู่ผู้อ่านมองดูว่าคู่ของคุณนะคะ อาจจะ take care เอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษ แล้วก็อาจจะมีเรียกได้ว่าเช็คของขวัญของกำนัลให้ด้วย เพราะว่าเขารักคุณเหลือเกินอะนะเขาเห็นว่าคุณมีคุณค่ามากๆ แล้วก็เขาเห็นว่าคุณขยันนะตั้งใจทำงานนะบางท่านมีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องในเรื่องของการซื้อหรือว่าการสร้างอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ มีเกณฑ์การคุยกันเรื่องเรือนหอหรือเปล่าสำหรับบางท่านด้วย ต่อกันเลยค่ะ ขอองค์พระพิฆเนศ เปิดดวงชะตาความรักให้กับราศีกันย์ เปิดดวงความรักราศีกันย์ค่ะ คุณได้หมายเลขสิบสี่เพิ่มพูนทรัพย์สินแล้วก็สติปัญญาเรียกได้ว่า สติปัญญานำพามาซึ่งความสำเร็จ โอเค คุณได้หมายเลขยี่สิบนะคะ อุดมด้วยทรัพย์สินแล้วก็ความรู้กว้างขวาง ขออีกหนึ่งใบค่ะ มีอำนาจทรัพย์สินแล้วก็ความปลอดภัยนะ เป็นที่เคารพรักนับหน้าถือตาสุขสมหวังชีวิตสมบูรณ์นะ Energy ของ Fulfillment นะ Nine of Cups ขึ้นตั้งสองครั้งแน่ แหมราศีกันย์เดือนพฤษภาคมน่าจะเป็นเดือนที่รับทรัพย์รับโชคจริงๆ ความรักก็รุ่งนะ การเงินก็ดีทีเดียว เรียกได้ว่าปังๆแหละนะคะ ด้วยสติปัญญาของคุณน่ะนะคะ ในการที่คุณเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรือในเร็วๆนี้นะคะ คุณมีแนวโน้มหรือว่ามีแนวคิดคิดขออภัยค่ะ อะไรใหม่ๆเนี่ยปิ๊งขึ้นมาแล้วคุณทำมันเนี่ยคุณสำเร็จเลยนะ คุณได้ไปสถานที่ใหม่ๆ ได้ทำในบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไป แล้วก็ทำให้คุณได้พบกับความสุขความสำเร็จ หรือได้พบรักอย่างที่คุณมุ่งมา่ปรารถนา คู่ของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่อุดมไปด้วยทรัพย์สินนะคะ แล้วก็เป็นผู้มีปัญญานะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมกันนะ ทำให้อำนาจบารมีแล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยนะคะ มันยิ่งทำให้ชีวิตอย่างที่พี่หวานบอก ยิ่งทำให้ชีวิตคุณอ่ะ มันยิ่งมีความมั่นคงมั่งคั่งด้วย คนมีคู่เนี่ยเรียกได้ว่าทำมาหากินรุ่งด้วยกันทั้งคู่ ส่งเสริมดวงกันนะคะ คนโสดคุณก็ได้เจอคนลักษณะแบบนี้แหละ คนที่มีพลังอำนาจในตัว เขาอาจจะทำงาน เอ่อ เป็นครูบาอาจารย์ระดับสูงได้ เกี่ยวเนื่องกับรัฐบาลได้ เกี่ยวเนื่องกับราชการได้ ทีนี้มันมีกลิ่นอายของความเป็นต่างชาติ แล้วก็ความมีอายุอยู่ในนั้นด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่มีหน้าที่ตำแหน่งงานการสูงทีเดียว แต่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ อาจจะมีอายุไล่เลี่ยกันก็ได้ แต่เท่าที่ผู้อ่านมองดูเนี่ยกลิ่นอายของ High Level ถ้าเขาอายุไล่เลี่ยหรือน้อยกว่าคุณ เขาน่าที่มีหน้าที่ตำแหน่งการงานสูง หรือเขาอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะนะคะ เกษียณ แต่ว่าเป็นเกษียณลักษณะที่ค่อนข้างจะมีเงินก้อนเยอะอะไรประมาณนี้นะ เนื่องจากว่ามีบำนาญจากทางราชการจากรัฐบาลขออภัยค่ะนะ จะเป็นแนวนี้ได้รับกลิ่นอายแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายนะ เพราะเอาจริงๆราศีกันเป็นคนที่คุณรู้จักอ่อนน้อมสุภาพถ่อมตนด้วย แต่ว่าคนนี้ห้ามถ่อม ให้รับไว้เลยอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามา เพราะว่าคุณคู่ควรจริงๆนะคะ ประเด็นความรักหวานไม่มีกลิ่นอายเลยอะ มีกลิ่นอายของการเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่มันมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อะไรแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ขอองค์พระพิฆเนศเปิดดวงความรักให้กับราศีกันนะคะ เปิดดวงความรักราศีกันค่ะ เปิดดวงความรักราศีกัน เปิดดวงความรักราศีกันค่ะ เปิดดวงความรักราศีกัน เปิดดวงความรักราศีกันย์ค่ะ Clarify Devil มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอนะคะ The past person คนที่เคยดิวราศีมังกรนะ จะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก เพราะเขาเห็นว่าคุณอะ ตอนนี้คุณเรียกได้ว่ามันไฮเลเวลมากๆอะมันดูสมบูรณ์ไปหมดอะเสียดายอะอยากกลับมา เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม ไม่ผิดเลยอะนะคะ ไม่ผิดจากนี้เลย Clarify Nine of Swords เห็นไหมว่าเขาเครียดมากเวลาที่ไม่มีคุณอยู่ เสียดาย เสียดายอะไรประมาณนี้ Clarify เยอะหน่อยนะ ปิดจบด้วย King of Swords ผู้อ่าน Clarify Five of Cups ให้อีกหนึ่งใบนะ อืม เป็น The Fool โอ้ยในที่ด้านหลังตัวคุณขึ้นมาแล้ว อือหือ ดูเอาเถิด <laughs> มีใครบางคนไม่ยอมเสียคุณไปนะ ไม่ยอมให้คุณไปจากเขานะ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้น่ารักเท่าไหร่เลยก่อนหน้านี้ <laughs> เออ ราศีกันดูสิคะ อืม เหลือเชื่อ อ่ะ โดดเด่นที่คู่ที่มีประเด็นเรามาเริ่มก่อนเลย ราศีกันจิตใต้สำนึกคุณน่ะ ดึงดูดสอง ไวเบรชั่น คู่ที่เป็นประเด็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำปฏิบัติต่อคุณมันยังค้างคาในใจ คุณต้องการคำขอโทษหรือใครบางคนต้องการกลับมาขอโทษคุณนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยผู้อ่านมองดูว่า เขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาดนะ ไม่รักษาคุณไว้ให้ดีพอ ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า คุณรู้สึกผิดหวังในตัวคนคนนี้มากเลยนะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรได้นะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ เขา reject คุณหรือไม่คุณก็ reject reject หมายความว่าอะไรตัดสินใจยุติความสัมพันธ์แบบงงๆเลย ด้วยเหตุผลของเขาเอง คิดเอง เออเองทำเองไม่ปรึกษาคุณก่อนเลยว่าคุณ happy ไหม คุณจะรู้สึกยังไง เดินออกไปในลักษณะที่ล่ำลากันน้อยมากนะ อาจจะเป็นด้วยเหตุผลส่วนตัวของเขาแหละนะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพ ปัญหาด้านความสัมพันธ์กับครอบครัวนะคะ หรือว่าคนเก่าๆของเขาเข้ามาทำให้รักของเรามีปัญหา ซึ่งคุณก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะฟันฝ่าต่อสู้กันไปได้ แต่เขากลับแก้ปัญหาด้วยการคิดสั้น ตอนนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่เท่าไหร่หรอก จบแล้วก็จบกันไป น่าจะทำใจได้ แต่พอเวลาผ่านไปนานๆ เขาไม่รู้เลยว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมันโคตรจะ high powerful เลย และในเวลานี้เขาเริ่มเห็นว่าคุณอะ move on จริงๆ เขาอาจจะเคยบล็อกคุณ คุณไม่ตอบโต้ หรืออาจจะสับกัน แต่ในเวลานี้คุณอาจจะ unfriend เขา บล็อกเขา หรือว่าลบนะคะ แชทบางอย่าง ซึ่งเขาเห็นใจเขาหายค่ะ รู้สึกใจหายเลยว่าตายแล้ว เพราะปกติแล้วเนี่ยความเป็นราศีกันเนี่ย คุณจะโคตร compromise คุณจะโคตรใจดีเลยถ้าไม่สุดจริงๆ คุณไม่บล็อกนะ คุณไม่ใช่คนใจร้ายแบบนั้นนะ แต่พอเขาเห็นว่าคุณเริ่มที่ตัดสินใจตัดขาดเขาแล้วนะ เขาไม่มีโอกาสดู story คุณ เขาไม่มีโอกาสส่องคุณ อันนี้แหละหนักนะ งานยากสำหรับเขาแล้วคือความรู้สึกคิดถึงมันมี และเขามองเห็นแล้วว่าในบรรดาคนที่เข้ามาในชีวิตทั้งหมด ราศีกันย์ Virgo ของเขาเนี่ยโคตรจะสมบูรณ์แบบเลย และยิ่งเวลาที่ไม่มีเขา คุณกลับทำได้ดีด้วย top form สุดๆ นะ เพราะ Nine of Pentacles คุณเซ็กซี่ คุณมีเสน่ห์ คุณหล่อ คุณสวย แล้วก็คุณ make money คุณทำงานเยอะ คือคุณไม่ได้ดราม่าใส่เขาเลยนะ คุณแค่รู้สึกผิด ที่ไปเลือกคนที่ไม่ใช่มามากกว่า เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ราศีกันย์ชอบ blame ตัวเอง ขอไว้เลยบางครั้งความผิดไม่ได้เกิดจากคุณคนเดียวนะคะ Energy คือคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ บางท่านก็มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วเขามาส่องมาเห็นน่ะ ว่าคุณทำไมมันดูมีความสุขจัง รูปโปรไฟล์ล่าสุดก็สวยหล่อจังเลยอ่ะ ตายแล้วคิดถึงนี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย รู้สึกผิดและอยากจะกลับลำนะคะ แต่ Energy ของคุณออกมาบอกว่า no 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 กลับมาหนนี้คงจะไม่สามารถที่จะเปิดใจรับได้อีกแล้วนะคะ เพราะ Energy Queen of Cups คือการมองหาสิ่งใหม่ๆที่ดี แม้ว่ายังคงมีความรู้สึกเดิมอยู่ Queen of Cups เธอต้องการเริ่มต้นใหม่ แต่ในจิตใจลึกๆก็ยังคิดถึงและมีเมตตากับคนเดิม ความผูกพันกับความสัมพันธ์เดิมๆมันมีอยู่ ดังนั้นมันก็เลยดึงดูดเข้ามาในลักษณะสอง vibration นะคะ คุณพร้อม move on แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ใครบางคนที่คุณคิดถึงเขาลึกๆในใจ อาจจะมีคำถามเยอะหรืออะไรก็ตาม หรือคนที่เขาคิดถึงคุณ คนที่เคยทำปล่อยคุณไว้ให้รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ บนความอ้างว้างและเหน็บหนาวในความสัมพันธ์ ในเวลานี้เขารู้แล้วว่าเขาทำอะไรลงไปเนี่ย จะต้องกลับมาขอโทษเวอร์โก จะต้องกลับมาขอโทษราศีกันย์ของฉันแล้วนะ มีเกณฑ์ว่า ใครคนนั้นจะติดต่อมาแบบไม่คาดฝัน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ด้วยความเป็น King of Swords นะคะ เร็วๆนี้คงจะมีการ communicate เกิดขึ้นจาก the past person ซึ่งผู้อ่านบอกเลยว่าถ้าคุณคาดหวังให้ทุกอย่างกลับมาดี เขาจะกลับมาเป็น King of Swords นะคะ โฟกัสเป้าหมายแล้วอยากที่จะทำมันให้ดีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอย่างที่ผู้อ่านบอกคุณดึงดูดสองทางเข้ามา นะ คุณดึงดูด ทั้ง สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นและใครคนเดิมด้วย ทีนี้หน้าที่คุณคือตัดสินใจเลือก ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้ไปต่อแล้วมันจะดีได้ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าคุณอยากเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆมากกว่า คุณอาจจะบล็อก old energy แล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งใหม่มากกว่านะ คุณมีโอกาสได้พบรักที่ดีที่จะเข้ามาด้วย ทีนี้ ประเด็นปัญหามันจบไปนานละ เขากลับเข้ามา ผู้อ่านมองดูว่าความพร้อมในจิตใจของคุณกับคนคนนี้ มันยังมีเยื่อใย มันยังความผูกพัน มันยังมีพันธนาการ แนะนำว่าให้เคลียร์ใจกันให้เรียบร้อย และขอเวลาตั้งหลัก และถามใจตัวคุณเองอีกทีนะ ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมเท่านั้นเอง เพราะถ้าแค่รู้สึกผิด ไม่คุณก็เขารู้สึกผิดในกันและกัน เคลียร์ใจและให้โอกาสให้สเปซกันสักพัก คุณจะรู้ได้ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกทางไหน เพราะสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพิฆเนศเตรียมไว้ให้หมดเลย คู่บุญบารมีคนใหม่ที่ดีนะคะ หรือถ้าคนนี้กลับเข้ามาจริงๆอ่ะ เขาจะต้องมี new vibration ที่เป็นคู่บุญบารมีเสริมกันนะ ถ้าไม่ใช่ก็มีความเป็นไปได้ว่ามีเหตุต้องคาดคลากันอีก แล้วก็เริ่มต้นใหม่ และมันสำคัญว่า คุณจะไว้ใจคนนี้ได้แค่ไหนเท่านั้นเอง แต่แน่นอนที่สุด energy นะ เป็น King of Swords แบบเนี้ย นั่นหมายความว่าถ้าเขากลับมาเนี่ยเป็นงานยากแล้ว เพราะมีความเป็นไปได้อยู่พอสมควรว่าในระหว่างเนี้ยคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอรักครั้งใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน แต่แน่ๆเลยนะ ใครบางคนจะกลับเข้ามาแบบไม่คาดฝันหรือเดินทางมาหามาปรับความเข้าใจแบบตัวต่อตัวเลยในเร็วๆนี้ ซึ่งคุณก็อยู่เหนือเกมและหน้าที่ของคุณแล้วว่าจะบังคับนะคะทิศทางหรือว่าเรียกได้ว่าจะ control ดีกว่าไม่ใช่บังคับ จะ control ทิศทางความสัมพันธ์ให้เป็นไปในแนวไหน ถ้าจะให้โอกาสคนนี้นะ หรือถ้าคุณจะให้โอกาสรักครั้งใหม่ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธคนเดิมได้เช่นเดียวกัน มาถึงคุณคนโสด โสดมาได้สักระยะแล้วเนาะ อาจจะหนึ่งหรือสองเดือนขึ้นไป หรือบางท่านก็นานกว่านั้น ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา toxic คุณค่อนข้างที่จะเครียด แล้วก็มีความระมัดระวังในความสัมพันธ์มากขึ้น แต่คุณจะมีเกณฑ์ได้พบเจอรักครั้งใหม่เร็วมากๆนะคะ และคนคนนี้คือคนที่คุณอธิษฐานจิตขอให้ได้เจอ คนคนนี้เขาจะเรียกได้ว่ารับรู้ถึง vibration ของคุณด้วย โปรไฟล์ดีมากๆนะคะ เนื่องจากเป็น Nine of Pentacles เป็นคนที่ทำงานเก่งขยัน อายุไล่เลี่ยกันกับคุณเลย หรืออาจจะอายุน้อยกว่ากันนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่รักครั้งนี้เป็นรักที่มันเข้ามาค่อนข้างรวดเร็ว พัฒนาความสัมพันธ์เร็ว อาจจะทำให้คุณเครียดก็ได้ เพราะกลัวนะ กลัวว่ามาเร็วแล้วจะจบเร็ว Energy ออกมาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอะไรมันจะซ้ำรอยเดิม เพราะว่าคนเดิมคือจบไปแล้ว คนใหม่ Energy Vibration ก็แตกต่าง ดังนั้น เมื่อตัดสินใจคิดทบทวนแล้ว และคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขและไว้ใจได้ สามารถไปต่อได้เลย ราศีกันย์เดือนพฤษภาคมต่อให้คุณอยากโสดยังไง คุณก็จะไม่โสดหรอก จะมีคนเข้ามาแน่ๆ ให้คุณได้ตัดสินใจเลือกนะคะ จริงๆแล้วเข้ามาแล้วด้วย แต่คุณยังมองไม่เห็น เพราะอาจจะปิดกั้นตัวเองค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าโชคชะตาความรักของคุณโดดเด่น ดังนั้นก็ขอให้นะคะ ลองให้โอกาสตัวคุณเองดู เมื่อไหร่จะได้เจอ หนึ่ง เดือนบวกลบหรือ หนึ่ง อาทิตย์ มาเร็วมาแรงจริงๆนะ Energy เห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะมาเร็วมาแรงนะ Energy มาเร็วมากๆเลยนะคะ ธาตุลมกับธาตุดิน เอาล่ะ ทีนี้มาถึงสถานะไม่ชัดเจน เมื่อไหร่จะชัดเจน คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาโสดมานาน หรือว่ายังไม่พร้อมในเรื่องของ commitment ในเรื่องของการแต่งงาน มันก็ทำให้คุณเครียดเนาะ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะไปกันได้ ความสัมพันธ์เนี่ยมัน in and out อยู่ตลอดเวลาเลยนะ Six of Cups และ Five of Pentacles นะ in and out on and off นะ ไปไปมามาอยู่สักระยะนะ แล้วอยู่ๆบังเอิญช่วงที่เขาหายไปเนี่ยนะ ก็มีใครบางคนเข้ามาคั่นกลาง คุณจะต้องเลือกระหว่างดินกับลม ลมกับดินนะ คุณจะเลือกคนที่ชัดเจนที่สุด Queen of Cups จะเลือกอย่างชาญฉลาด คุณจะไม่เลือกคนที่คุณรู้สึกต้องการเขามาก แต่เขาไม่ได้ให้เลยคุณ คุณจะเลือกคนที่ต้องการคุณมาก ตอบโจทย์ความรู้สึกคุณได้ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะรักตอบคนที่เขารักคุณมากๆได้ เกณฑ์การเดินทางการเริ่มต้นใหม่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ New Beginning นะคะ คุณมีทริปการเดินทางและได้พบเจอความรักด้วยนะ ในทุกๆสถานะเลย ก็ขอให้โชคดีและตัดสินใจเลือกให้ดีนะ เพราะ Energy แน่นอนละมันสอง vibration แบบนี้ คุณก็จะต้องเลือกคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันมันคือความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะ ดูสิคะ คุณจะเลือกเหรียญหรือคุณจะเลือกซอสนะ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกเลือกขออภัยเหรียญคือความมั่นคงและความมั่งคั่ง นะคะ กับอีกอันหนึ่งอีกอีก vibration หนึ่งคือ passion นะ แต่ว่าก็ค่อนข้างมาเร็วไปเร็ววูบว่าเหมือนกันก็ตัดสินใจเลือกให้ดี เอาละค่ะ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้างราศีกันย์เนาะ เรียกได้ว่าคู่ของคุณงานเงินค่อนข้างจะ perfect ทีเดียวนะคะ คู่ของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องงานเรื่องเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเงินเข้าซ้ายเก็บแน่นหนาดีทีเดียว แล้วก็ เขาน่าจะรู้เห็นบ้างว่านะคะ คุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคู่ของคุณจนทำให้โปรเจกต์เรื่องงานหรือเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยไปต่อได้แบบสบายๆ คุณอาจเป็นคนขี้เกรงใจเนาะไม่ค่อยกล้าขอเอ่ยความช่วยเหลือนะ แต่เขาก็รู้ว่าคุณต้องการสิ่งนั้น เป็นคนขี้เกรงใจมากอะ่ะ Eight of Cups เนี่ยบอกเลยว่า จริงมีหลายคนอยากจะให้ความช่วยเหลือ แต่คุณก็จะปฏิเสธหรือไม่ก็เงียบซะดีกว่าด้วยความเกรงใจ แต่ว่าคุณจะได้รับการนะคะดูแลเอาใจใส่จากคนที่คุณรักรอบด้านเลย จนทำให้ในเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่การงานการเงินพลิกฟื้น มีความสุขโปรเจกต์ใหม่ๆที่เริ่มทำเนี่ยมันก็เริ่มเห็นผลกำไรงอกเงยดีนะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้มีลูกค้าเก่าๆกลับคืนมาถ้าเป็นค้าขายนะคะ แล้วก็อาจจะมีนะคะเพื่อนเก่ากัลยาณมิตรเดิมเข้ามาให้ความช่วยเหลือทางด้านการงานการเงิน ส่วนคู่ของคุณเนี่ย อาจจะมีบ้างนะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน แต่ว่าสามารถปรับจูนพูดคุยกันได้ เพราะว่าเขารักคุณมากนะคะ พร้อมทุ่มเททั้งความรัก แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องการเงินด้วยนะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะราศีกันย์ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจไว้ เพราะว่าสิ่งใดๆที่คุณตั้งเป้าหมายนะ <coughs> ขออภัยค่ะ สิ่งใดๆที่คุณตั้งเป้าหมายนะ เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรเนาะ เอาล่ะสิ่งใดๆที่คุณตั้งเป้าหมาย มันจะสำเร็จสมดังใจคุณนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือกแน่ๆนะคะสำหรับบางสถานะ ส่วนคนมีคู่เนี่ย ผู้อ่านไม่ห่วงนะ เพราะว่าต่อให้ ต่อให้เรียกได้ว่ามีปัญหาอะไรมาก็ตามอ่ะ คุณทั้งคู่จะไม่มีวันแยกจากกัน จะไม่มีวันยอมไปไหนนะคะ โดยเฉพาะคู่ของคุณจะไม่มีวันแยกจากคุณเลย เพราะว่าเขารักคุณมากจริงๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆในเดือนพฤษภาคม แล้วก็ขออภัยสำหรับอุบัติเหตุ <laughs> ทางลมหายใจของผู้อ่านตรงท้ายคลิปนะ ก็ไม่อยากจบคลิปนะ ไม่อยากไม่อยากอัดใหม่ เพราะว่า มันดีมากๆจริงๆนะ vibration ของคุณ อยากให้ใครคนนั้นกลับมา คุณก็ได้สมดังใจ หรืออยากเริ่มต้นใหม่คุณก็จะได้แบบนั้นด้วย ดังนั้นขอให้ก้าวต่อไปนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ราศีกันย์ สวัสดีค่ะ